สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับหน่วยล่างสี่สูตรนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นดับเอาอยู่หมดเลยนะครับ ดับ หน่วยล่างสี่สูตรของเรานะครับ แต่ว่างวดนี้ ผมเปลี่ยนสูตรใหม่ให้หนึ่งสูตร ถอดสูตรที่เคยหลุดออกนะครับ แต่ว่า งวดที่ผ่านมาทั้งสี่สูตรนั้นดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ สูตรเดิมทั้งสี่สูตรนะ ที่ผมเปลี่ยนสูตรให้เนื่องจากว่า ตัวเลขบางตัวผมไม่มั่นใจว่าเอาอยู่ไหม ผมก็เปลี่ยนออกนะครับ ก่อนที่เราจะมาดู ดับหน่วยล่างสี่สูตร เรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็เสียงดังนี่ฝนยังตกอยู่นะท่านผู้ชมนะ ก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ เรามาดูสูตรดับหน่วยล่างกันท่านผู้ชมนะ ทั้งสี่สูตรนะ สูตรที่หนึ่งท่านผู้ชมเป็นสูตรที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ เนื่องจากว่าสูตรนี้นี่ งวด งวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แต่ว่าตัวเลขงวดปัจจุบันงวดนี้ ผมไม่มั่นใจว่าจะดับเอาอยู่ไหม ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่หนึ่งสูตร สูตรที่สอง สูตรที่สาม สูตรที่สี่ เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมา ส่วนสูตรหนึ่งเปลี่ยนให้เป็นสูตรใหม่นะท่านผู้ชมนะ เข้าใจตามนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้ร้อยบนบวกสอง สูตรที่สอง ร้อยบนคูณสามบวกสามคงที่ สูตรที่สี่ใช้แสนบวกสองคงที่ สูตรที่เอ้ยสูตรที่สามใช้แสนบวกสองคงที่ สูตรที่สี่ ใช้สิบล่างคูณสามบวกร้อยหนึ่งคูณสองบวกสามคงที่นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง สูตรหนึ่งนี่เป็นสูตรที่เปลี่ยนให้ใหม่ สูตรสอง สูตรสาม สูตรสี่ เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ผมเอาสถิติมาให้ชม ยี่สิบเจ็ด งวดยังไม่หลุดนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก สองหนึ่ง เป็นสถิติงวดแรกนะ เรามาดูสถิติทั้งสี่สูตรแล้วค่อยมาคำนวณกันนะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดผลรางวัลออกหกสามนะ เราให้ดับหน่วยสูตรหนึ่งศูนย์สูตรสองเจ็ด สูตรสามก็ศูนย์นะครับสูตรสี่ ดับแปดนะ ก็ ดับผ่านทั้งสี่สูตรนะครับ หลักหน่วยก็คือสามนะครับ เราให้ดับ ศูนย์สูตรหนึ่งผ่าน สูตรสองดับเจ็ดผ่านสูตรสามดับศูนย์ผ่านสูตรสี่ดับแปดผ่านนะครับ ดับเอาอยู่ทั้งสี่สูตรเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดนะ เรามาดูงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบแปดงวดหนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรที่หนึ่ง ร้อยบนบวกสองคงที่ ร้อยบนก็คือแปดนะครับแปดบวกสอง แปดบวกสองก็เท่ากับศูนย์ สูตรที่หนึ่งดับศูนย์ สูตรที่สองใช้ร้อยบนคูณสามบวกสามคงที่ ร้อยบนก็คือแปด สาม แปดยี่สิบสี่นะครับ สามแปดยี่สิบสี่ ก็สี่บวกสามคงที่ สี่บวกสามก็ได้เจ็ด สูตรที่สามใช้แสนบวกสองคงที่แสนก็คือเก้า เก้าบวกสองก็ได้หนึ่ง สูตรที่สี่สิบล่างคูณสามบวกร้อยหนึ่งคูณสองบวกสามคงที่ สิบล่างก็คือหกหกสามสิบแปด บวกร้อยหนึ่งคูณสองร้อยหนึ่งก็คือหกหกสองสิบสอง บวกสามคงที่นะครับสิบล่างคูณสามสิบล่างก็คือหก หกสามสิบแปดนะครับ ร้อยหนึ่งคูณสองร้อยหนึ่งก็คือหกหกสองสิบสอง บวกสามคงที่ สองบวกสามก็ได้ห้า อันนี้ได้แปดแปดบวกห้า ได้สาม ก็ ดับหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งดับศูนย์สูตรที่สองดับเจ็ด สูตรที่สามดับหนึ่งแล้วก็สูตรที่สี่ดับสามดับศูนย์หนึ่งสามเจ็ดไม่ซ้ำกันนะท่านผู้ชมนะดับ ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดนะ ก็ไม่ดับท่านผู้ชมมาดูสูตรที่สามนะสูตรที่สามนี่ที่ผมอยากให้ เอฟ ซี ดูเพราะว่าเป็นสูตรที่ ผมใช้มานานมากท่านผู้ชมนะแสนบวกสองนี่ แปดสิบกว่างวดนะ สูตรที่สามในสูตรนี้นะใช้แสนคูณสองเนี่ยท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง เนี่ยครับแสนคูณสองนี่แปดสิบ แปดสิบอัพนะแปดสิบกว่างวดนะที่ผม เอามาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนื่องจากว่า เป็นสูตรที่ผมใช้ประจำแล้วก็ใช้มานานมากก็คือแสนบวกสองเนี่ย แปดสิบงวดยังไม่หลุดดับเอาอยู่งวดนี้ดับหนึ่งท่านผู้ชมนะ ดับหนึ่งก็ ถามว่ามันก็ไปชนกับเลขเด่นอยู่เหมือนกันนะ นี่ก็เป็นเป็นสูตรเดียวเท่านั้นที่ผมก็ยัง จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่สรุปล่างนะ วันที่สรุปล่างผมก็จะตัดสินใจอยู่ศูนย์เจ็ดสามนี่ผมมั่นใจว่าดับเอาอยู่แน่ๆนะ อันนี้เป็น ความมั่นใจส่วนตัวตามแนวทางตามสูตรตามข้อมูลที่ผมใช้ที่ผมมีนะ เอฟ ซี นะ ศูนย์ สามเจ็ด ผมมั่นใจว่าเอาอยู่แน่ๆ ศูนย์สามเจ็ดมั่นใจว่าเอาอยู่แน่ๆดับหน่วยล่างงวดนี้นะครับ ทีนี้มันมีอยู่สูตรหนึ่งก็คือสูตรเนี้ยสูตรนี้ดับยาวมากเลยแปดสิบกว่างวดในสูตรสามเนี่ยเป็นสูตรระยะยาวที่ผมใช้มา นานต้องใช้คำว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมเอาเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้นำไปใช้กันเนี่ยนะ งวดนี้ดับหนึ่ง หน่วยล่างดับหนึ่งก็ ถามว่ามั่นใจสูตรไหมผมมั่นใจสูตรเพราะว่ามันเดินมาแปดสิบงวดแต่มันก็เสียวๆอยู่เพราะว่ามันไปชนกับเด่น เด่นล่างงวดนี้ก็หนึ่งก็เด่นพอประมาณ ดับ ก็พอประมาณท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเด่นชนดับพอประมาณนะก็ และผสมกับสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีระยะที่ยาวแปดสิบกว่างวดแล้วนี่ยังไม่หลุดนี่ โอกาสหลุดก็มีสูงนะท่านผู้ชมสูตรที่ยังไม่หลุดนี่เขารอวันหลุดนะสูตรนะ ต้องระวังสูตรที่ยังไม่หลุดก็คือเขารอวันหลุด ส่วนสูตรที่หลุดนี่เขาก็รอวันเดินต่ออะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันเป็นสูตรที่ ใช้มานานและผมค่อนข้างมั่นใจสูตรนี้ แต่ก็จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ก็ วันที่สรุปนะว่าจะ เอาไว้หรือไม่หรือจะตัดตามสูตรดับหน่วยล่างก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะท่านผู้ชมนะ ก็เอาเอาศูนย์ สาม เจ็ดนะย้ำนะศูนย์ สาม เจ็ด สามตัวนี้เป็นหลักก่อนผมมั่นใจว่าเอาอยู่ดับหน่วยล่างงวดนี้นะครับ ส่วนสูตรที่สามดับหนึ่งนี่เดี๋ยวเอาไว้จะตัดสินใจในวันที่สรุปเลขล่างนะครับ <coughs> ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับชอบข้อมูลไหนชอบดับสูตรไหนก็เลือกหยิบไปใช้นะครับหรือจะใช้ทั้งหมดตามที่ ผมเอาลงให้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจท่านผู้ชมนะนำไปพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนนะให้รอบคอบให้ละเอียด กับข้อมูลที่ท่านมีกับข้อมูลส่วนอื่นๆนะครับท่านก็ พิจารณาตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะท่านผู้ชมนะ ก็ผมให้แนวทางเท่านั้นท่านผู้ชมผิดถูกไม่มีใครรู้หรอกครับแต่ก็พยายามทำทำให้ดีที่สุดเต็มที่นะท่านผู้ชมเพราะงวดที่ผ่านมาเราก็เข้าเต็มๆนะ สามงวดนี่เข้าสองงวดเต็มๆแล้วนะครับท่านผู้ชมนะอีกงวดหนึ่งก็เข้าแค่ตัวเดียวนะถือว่ามาในทิศทางที่ดีสำหรับข้อมูลเลขล่างนะท่านผู้ชมนะก็ขอให้เข้าอีกนะครับอยากให้เด่นมาดับเอาอยู่เราก็จะมีสิทธิ์ได้รับโชคกันยกช่องเลยท่านผู้ชมนะสำหรับท่านใดที่ไม่ถูกงวดที่ผ่านมาก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมก็เราไม่มีโชคไม่มีดวงนะ งวดนี้ไม่แน่ท่านผู้ชม ทีนี้ก็ งวดนี้พิเศษนิดนึงมี เอฟ ซี ขอดับล่างมานะผมก็ ขอดับล่างที่มันไม่ยุ่งยากไม่ต้องบวกตัวเลขเยอะ มี เอฟ ซี ประจำนะครับไปเจอกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งก็ ก็ต้องขอบคุณนะสนับสนุนทางช่องมาด้วยเลี้ยงกาแฟด้วยเลี้ยงขนมด้วยท่านผู้ชมมี เอฟ ซี ผู้อาวุโสท่านหนึ่งนะใจดีนะ ก็ท่านก็ ถูกงวดที่ผ่านมาก็จากช่องผมนี่แหละนะ ก็บอกว่าได้ผ่อนรถอีกหลายงวดว่าอย่างนั้นนะเดือนหนึ่งผ่อนงวดรถก็หมื่นกว่าบาทก็ ท่านก็บอกว่าได้หลายงวดอยู่สำหรับงวดที่ผ่านมา เอฟ ซี ประจำผม ก็ผมขอสูตรผมมาเป็นสูตรดับล่างแล้วก็บอกว่าให้เอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ด้วย ผมก็เลยจัดมาให้สองสูตรงวดนี้เป็นสูตรง่ายๆนะ สูตรง่ายๆเป็นดับล่างสองสูตรคลิปต่อไปท่านผู้ชมนะคลิปหน้าเรามาชมดับล่างง่ายๆสองสูตรนะเดินดีพอสมควรนะครับท่านผู้ชมและผมก็มั่นใจว่าเอาอยู่ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ